สวัสดีครับ
พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนแกนนำยุวชนสื่อสารการประกันภัย โรงเรียนสตรีปากพนัง
ขอนำเสนอการจัดกิจกรรมอบรมความรู้ด้านการประกันภัย ให้แก่นักเรียนตามโครงการยุวชนนักสื่อสารประกันภัย
ขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ
1. กิจกรรมอบรมความรู้ด้านการประกันภัย ให้แก่นักเรียนจำนวน 150 คน โดยมีวิทยากรจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมธุรกิจประกันภัย จังหวัดนครศรีธรรมราช และตัวแทนประกันภัยมาให้ความรู้แก่นักเรียน โดยก่อนการอบรม มีการทดสอบความรู้ด้านการประกันภัย พบว่านักเรียนมีคะแนนผ่านการทดสอบร้อยละ 37.73 เมื่อเสร็จจากการอบรม มีการทดสอบความรู้หลังการอบรมอีกครั้ง พบว่านักเรียนมีคะแนนผ่านการทดสอบร้อยละ 93.20 2. โรงเรียนจัดกิจกรรมฐานความรู้การประกันภัยในโรงเรียน มีการจัดฐานกิจกรรมการเรียนรู้ 5 ฐานได้แก่ ฐานที่ 1 การประกันภัยรถยนต์ โดยบมจ.วิริยะประกันภัย สาขานครศรีธรรมราช ฐานที่ 2 การวางแผนการออมด้วยการประกันชีวิต โดยไทยฟ่านครศรีธรรมราช ฐานที่ 3 การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเบื้องต้น การปฐมพยาบาล CPR โดยโรงพยาบาลนครินทร์นครศรีธรรมราช ฐานที่ 4 รอบรู้กฎหมายและปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการประกันภัย โดยสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดนครศรีธรรมราช ฐานที่ 5 ประกันภัยพรบ และประกันภัย TA โดยบมจ.เงินติดล้อ มีการเล่นเกมชิงรางวัล และมีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมตลอดทั้งวัน 3. สำรวจการจัดทำประกันภัยของครูและนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ พบว่าหลังการอบรมมีผู้เข้าร่วมโครงการมีการสนใจทำประกันภัยเพิ่มขึ้น 4. จัดกิจกรรมและแหล่งเรียนรู้ด้านการประกันภัยที่หลากหลาย โดยมีกิจกรรมได้แก่ การให้ความรู้ในคาบระดับชั้น กิจกรรมเสียงตามสาย ป้ายนิเทศความรู้ด้านการประกันภัยหน้าห้องเรียน เป็นต้น 5. แนวทางในการต่อยอดความยั่งยืนของกิจกรรมส่งเสริมความรู้ด้านการประกันภัย โดยมีนักเรียนแกนนำออกไปให้ความรู้ด้านการประกันภัย โดยเผยแพร่ให้กับชุมชนและสังคม เพื่อให้ทุกคนตระหนักและเห็นความสำคัญต่อการประกันภัยต่อไป
คปภ.เคียงข้างทุกชีวิต
ด้วยประกันภัยที่คุณวางใจได้
วันนี้พวกเราโรงเรียนสตรีปากพนัง ขอบคุณค่ะ